Bonjour. 6 โมงครึ่งนะจ๊ะเนาะ หลังฝนตกจ้า หลังฝนตก เมื่อเช้านี่ เมื่อคืนนี้ฝนตกเนาะ มาเบิ่งพี่น้อง ความชุ่มชื้นของสวน มีอะไรเสียหายไหม โอ้ย หมากถั่วเนาะ คักคัก อันนี้เป็นสวนผสมผสานเนาะจ้า ปลูกทุกอย่างที่กินได้ โอ้ย สะออนหมากถั่วเด้ อาริโก โอ้ย สะออนหมากถั่ว คักอีหลีอันนี้ อันนี้เหง้าเดียวพี่น้อง เครือเดียวเนาะจ้า ฝนตกนะจ๊ะเนาะ คำชะอีมุกดาหารฝนตกเมื่อคืนนี้ แต่ฟ้าฮ้องฟ้าหมากเหลื่อมนะแฮงหลายพี่น้อง ฟ้าร้องฟ้าแลบนี่สุดยอด มีน้ำออกบ่ล่ะ บ่มีดอกพี่น้อง ตอนเช้ามามันก็เฮ็ดให้ชุ่มชื้นเนาะจ้ะเนาะ เป็นฝนครั้งแรกที่ตกแรง ก็ถือว่า 2 เซนอยู่พ่อใหญ่ว่า เบิ่งในคุแล้วว่าอัน 2 เซนติเมตรเนาะ ก็ประมาณ 20 ลิตรต่อตารางเมตรกันเนาะพี่น้อง ต่อตารางเมตรจ้ะ เนี่ยช่วงเช้าแบบ ถ้านอนนี่นะ โอ้ย สิสุดๆ เลยพี่น้อง แล้วเมื่อคืนเนี่ยบ่ได้นอนเนาะจ้า เดี๋ยวพาเบิ่ง อันนี้เป็นหลังบ้านเนาะจ้ะเนาะ หลังบ้านสวนพี่น้อง เดี๋ยวอีพ่อลาวก็สิเฮ็ดหยัง ทาสีเนาะจ้ะมื้อนี้ ข้างในบ้านเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเฮาพาสำรวจสวนตอนเช้าเนาะจ้ะ นี่อันนี้ต้นมะขามที่ปลูกรอบแรกน่ะ ติดแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ติดแล้วจ้า อันนี้เป็นของรอบแรกเนาะจ้ะ รู้สึกว่าจะสองต้น โอ้ย นี่ มันก็ตกแรงอยู่นะ อีพ่อ ได้น้ำอยู่เด้ มื้อนี้สิปลูกผักกันจองนะจ๊ะเนาะ สั่งผักกันจองใหญ่มา 100 ต้นเนาะจ้ะ 165 บาท ก็สิปลูกนั่นแหละพี่น้อง โอ้ย ตรงนี้เป็นกอข่าเนาะจ้ะเนาะ กอข่าสองกอ ข่อยก็ย้ายแล้วพี่น้อง ย้ายแล้วเพราะว่ามันมีต้นมะละกอเนาะ เราก็เลยย้าย เดี๋ยวพาเบิ่งหน้าสวนตอนเช้า โอ้ย มีแฮงเด้ นี่เป็นหน้าสวนเนาะจ้ะเนาะ ชะอม ชะอมบ่มีเวลากินจ้ะ เดี๋ยวเราจะตัดแต่งอยู่เนาะ เดี๋ยวให้มีเวลาก่อน สิตัดแต่งคือทางหลังนะจ๊ะเนาะ ทางหลังข่อยก็ตัดแต่งเรียบร้อยแล้ว โอ้ย ชุ่มชื้นเด้ อันนี้เป็นหน้าสวนนะจ๊ะเนาะ หลังคาเราเริ่มสะอาดแล้วพี่น้อง <laughs> หลังคาเราสีเทาเด้ ไม่ใช่สีขาวเด้ หลังคาบ้านนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันโดนฝุ่นโดนหยัง อยู่อันบริษัทเฮ็ดเฮือนเนาะ ก็ 3 เดือนแล้ว มันก็เลยหมอกจ้ะพี่น้อง เป็นหลังคาสีเทานะคะ อันนี้ก็โป่งยอดแล้วพี่น้องเอ้ย ต้นมะรุม เดี๋ยวสิตัดแต่งอยู่จ้า เดี๋ยวจะตัดแต่งอยู่นะ เราไม่ได้ให้มันขึ้นแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวสิตัดแต่งอยู่พี่น้อง หาแนวแกงใส่ก่อน หาแนวแกงใส่ก่อน โอ้ย ชุ่มชื้นตอนเช้าเนาะ อันนี้ผักเสียงดาเราก็เริ่มแล้ว เริ่มเป็นเครือแล้วพี่น้อง อันนี้บ้านสวนมาดาม Bigone นะจ๊ะ หรือว่ามาดามบิ๊กวัน นี่เช้านี่พี่น้อง อุ้ย เขียวหลาย อีพ่อเอ๋ย ตะไคร้ปีหน้าเราสามารถขายได้แล้วเด้อ ใครจะสั่งก็สั่ง โลละ 10 บาทจ้า เดี๋ยวพาเบิ่งฮอบสวนเลย เสียดายบ่ได้นอนสวนจ้ะ มื้อคืนนี่ นี่ ผู้บ่าวก็อยู่มุมนั้น <laughs> โอ้ย คักพี่น้อง สีหลังคาก็เริ่มกลับมาแล้วพี่น้อง เริ่มความสกปรกเริ่มออกไปแล้ว เว้ย นี่ งามงามพี่น้อง